ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่กระบี่นะครับวันนี้ทางฝ่ายปกครองครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านเรือนของประชาชนนะครับเพราะว่าได้รับความเสียหายหลายหลังครับ
ต้องอะไรคาเนี่ย
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเมาสำรวจบ้านเรือนประชาชนพื้นที่หมู่สี่นะครับในตำบลคลองขะเมาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับเพื่อไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับหลังเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ บริเวณที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำการสำรวจครับอยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางจุดแผ่นดินไหวนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนครับส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวฝาผนังและเสาปูนมีรอยแตกร้าวเป็นแนวยาวขณะที่บางหลังกระเบื้องหลังคาแตกครับเจ้าหน้าที่แจ้งให้เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับกรอกแบบฟอร์มพร้อมกับภาพถ่ายแล้วก็ยื่นเรื่องให้อบต.ภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ครับเพื่อให้อบต.ส่งข้อมูลไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่นะครับจากนั้นจะประสานไปยังวิศวกรสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมาทำการตรวจสอบโครงสร้างความเสียหายว่าปลอดภัยหรือไม่ครับเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบนะครับ ขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวครับบอกว่าแผ่นดินไหวเมื่อวานที่ผ่านมายังไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่รู้ครับว่ามีแผ่นดินไหวแต่ไม่รุนแรงอย่างที่หาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ครับนักท่องเที่ยวยังเข้าคิวซื้อตั๋วเรือโดยสารนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแล้วก็พักผ่อนกันอย่างต่อเนื่องครับส่วนยอดจองห้องพักครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเข้าสู่ช่วง low season low season ครับ ส่วนที่จังหวัดพังงาครับชาวบ้านโคกไครตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดหารือกับผู้นำท้องถิ่นที่ศาลาประชาคมนะครับเพราะว่ากังวลเหตุแผ่นดินไหวซึ่งมีการระบุว่าเกิดจากรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยอาจจะส่งผลกระทบกับหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนพยายามชี้แจงครับให้ชาวบ้านคลายความกังวลนะครับโดยให้เหตุผลบอกว่าจุดแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากชุมชนแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในพื้นที่ครับ